ตอนนี้เอ่อนั่งดู stream อยู่ครับผม <laughs> ถ้ามีเสียงเด็กๆงองแงเข้านี้ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เป็นลูกของน้องสาวพี่เองนะครับ ยังเด็ก เด็กน้อยๆครับ เขางอแง <coughs> จบกี่โมงเหรอครับ หวัดดีริมิกครับอ่าหวัดดีไทเกอร์ครับ ไทเกอร์ หวัดดีโฟนิก เอ็กเอ็ก ครับ จบห้าทุ่มครับผม อ่าพี่จะเริ่มสร้างตั้งแต่ เนี่ย อันนี้ตาแรกนะครับ อุ๊ยอุ๊ยมีคน อันนี้ตาแรกอยู่นะครับ พี่จะสร้างไปจนถึงห้าทุ่มเลยครับผม อ๋อใช่ครับ อันนี้กำลังแจกเพชรอยู่ครับ Samsung Note สาม ครับ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห กำลังพันยามีคนมาข้างหลังครับน้องพลอย อ๋อ พี่ผมเล่นอยู่ ผมเล่นอีก อีกรหัสได้ครับ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ อ๋อ ทำไมพี่ไม่เล่นเหรอครับ อ๋อ พี่ต้องเข้ามาดูน้องๆครับ <laughs> เข้ามาดูครับว่าเออมีคน อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ เออจะได้ดูคนเขาเล่นด้วยครับ บางทีมีคนใช้โปรแกรมโปรแกรมอะไรช่วยเล่นอะไรเข้ามาพี่ก็จะได้ดูได้ครับ อ๋อ พี่เอาบัตรมาจากไหนเหรอครับ อ๋อ มีน้องๆเขาสร้างให้ครับผม พี่กี่โมงเหรอครับ อ๋อ จนถึงห้าทุ่มครับผม สร้างกันยาวๆครับ จนถึงห้าทุ่มเลยครับ นี่ตรงนี้มีการบวกครับ เคเคกรครับกำลังบวกอยู่กับใครครับ นี่เจอแล้วครับปุ๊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 บอ้าว กลายเป็นเคเคกรนะครับ ปึ๊บไปดูคู่อื่นมั้งครับ อ๋อ พี่สร้างห้องแจกเพชร เฉพาะวันพุธกับวันเสาร์นะครับ สองวัน อาทิตย์หนึ่งพี่จะสร้าง อ่า สองวันนะครับ วันพุธกับวันเสาร์ วันพุธนี้จะเป็นแบบ อ่า มีเฉพาะที่หนึ่ง อย่างน้อยสามคิวอย่างเดียวนะครับ จะมีรางวัลแบบเดียว แต่ถ้าเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี้จะเพิ่มมาครับรางวัลก็คือจะมีหกคิวด้วยนะครับ หกคิวนี้ก็ได้รางวัลครับผม ไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งครับ สำหรับวันเสาร์นะครับ เฉพาะวันเสาร์ พี่เติมให้หน่อยครับ ห้าสิบบาท อ๋อ เข้ามาเล่นดีกว่าครับ เนส ที วี สวัสดีครับ อ๋อ พี่จะเปิดหน้าตอนไหนครับ อ๋อ ไม่เปิดครับ <laughs> ยังไม่เปิดครับ ผมไม่เคยได้เพชรกับพี่เลย อ๋อ น้องบอล เราต้องพยายามครับ นี่สักวันต้องเป็นวันของเราครับ เราต้องฝึกบ่อยๆครับ ฝึกบ่อยๆ อ๋อ พี่ทำไม ทำไมไม่ให้ที่หนึ่งสองสามครับ โอ้ ถ้าให้หมดเลยพี่ก็จนสิครับ <laughs> อ๋อ พูดตามตรงเลยนะ พี่ก็จนนะครับ ให้ที่หนึ่งอย่างเดียวก็พอครับ แต่วันเสาร์นะครับ วันเสาร์มันจะมีรางวัลหกคิวด้วยนะครับ นี่ แต่วันพุธเนี่ยจะมีแค่หนึ่งห้องจะมีแค่หนึ่งรางวัลนะครับ อ่า ที่หนึ่งสามคิวครับ ผมมาทักนะครับ อ๋อ บายบาย อ๋อ ครับผม แก๊ป ซี เอส มาทักทายครับ ผมว่าสักวันพี่ต้องเปิด อ๋อ <laughs> น้องบอลพี่ อ๋อ พี่อย่าดูผมดิ เกมหน้าผมน่าจะเข้าไม่ทัน อ๋อ คนดูสามสิบกว่า อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เราต้องพยายามกดให้ไวครับผม ตอนนี้ อู้ ตอนนี้เหลือเก้าคนแล้วครับ โอ้ คิริโตะหกคิวครับนี่ หกคิววันนี้ไม่มีรางวัลนะครับ อ่า จะเป็นเฉพาะวันเสาร์นะครับ หกคิว อ่า แต่วันธรรมดานี้เฉพาะที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ อ่า พี่จะแจกเฉพาะที่หนึ่งอย่างน้อยสามคิวนะครับ อุ๊ย อุ๊ย อื้อหือ ขอดูเบอร์ที่อยู่หน่อยครับ เบอร์ เบอร์อะไรครับ ไปดูช่องพี่อันนะ แจกที่หนึ่ง สองสาม แต่ผมมาเล่นกับพี่ อ๋อ ขอบคุณครับ โอ้ คนที่เขามีเป็น อ๋อ เป็นเกือบล้านซับเขาก็มีตังค์เยอะสิครับ <laughs> ของพี่ยังแค่พันซับเอง อ๋อ คนดังเขาต้องมีตังค์เยอะครับ เขาเลยแจกได้เยอะนะครับ <laughs> แต่พี่นี่ เอ่อ ซับน้อยอยู่ครับ ก็ต้องแจกแบบตามแบบสัดส่วนครับ ตามสัดส่วน เดี๋ยวอีกหน่อยมีคนติดตามเยอะๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ก็จะเพิ่มครับ ไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ติดตามเยอะๆเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างเงี้ย เอ่อ รายได้เราเยอะเราก็ต้องแจกเยอะครับ มันเป็นธรรมดาครับ เอ่อ ถ้าเรารายได้ยังไม่เยอะเราก็ต้องแจกตามแบบสัดส่วนนะครับ สัดส่วนรายได้ <coughs> วิหายไปคนละ ตอนนี้เหลือเจ็ด โอ้ เอ้า เดี๋ยวหก ตรงไหนบวกกันเนี่ย หาไม่เจอเลย ผมยืมเพชรได้ไหมพี่ อ๋อ ไม่ได้สิครับ <laughs> เล่นปืนระเบิดได้ไหมครับ อ๋อ ห้องที่พี่สร้างนี่เล่นได้ทุกอย่างนะครับ อ่า เนี่ยเล่นได้ทุกอย่างครับ เพราะว่าทุกอย่างมันจำกัดนะครับ เล่นได้ทุกอย่างครับ เล่นได้ทุกอย่างนะครับ เหมือนเราไปโดดร่มจัดอันดับทุกอย่างเลยครับ เพราะกระสุนมันจำกัดนะครับ มันแล้วแต่ดวงด้วย อย่างถ้าเราวิ่งไปที่ เอ่อ อะไร แอร์ดง airdrop อะ เจอปืนอะไรพิเศษเราก็จะได้เปรียบนะครับ อ๋อ ดูคนที่บวกกันนานๆหน่อยนะครับ นี่ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ นอนแล้วนะครับ ไข้ขึ้น อ๋อ อมราอาจารย์อ่อนแสง อ๋อ โอเคครับ ขอให้หายไปไวนะครับ อ๋อ ผมช่วยติดตามพี่แล้วนะครับ ขอบคุณครับ ซัมซุงโน้ตสาม ดังแล้วอย่าลืมมันเก่าๆนะครับ พี่ อ๋อ ไม่ลืมหรอกครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่เขามีคนติดตาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เอง อ๋อ ครับผม บางทีก็เป็นช่วงโปรโมทช่องนะครับ ถ้าเป็นช่วงโปรโมทช่องเนี่ย สตรีมเมอร์เขาจะแบบแจกกันเยอะๆนะครับ เหมือนพี่ช่วงก่อนนะครับ ช่วงก่อนที่พี่ยังไม่ถึงพัน sub ครับ พี่ก็จะแจกเยอะนะครับ อพอเราผ่านกฎเกณฑ์อะไรปุ๊บ เข้าที่เข้าทางแล้วก็ปรับตามคนอื่นเขาครับ เล่นได้ทุกอย่างงั้นเล่นโปรละกัน ถ้าเล่นโปรก็โดนแบนสิครับ เพราะว่าพี่เห็นนะครับ แล้วน้องๆก็จะช่วยกันกด report ด้วยยังไงก็ไม่รอดครับ <laughs> เพราะมันออก stream นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เล่นได้ครับ เล่นได้ครับ เล่นได้ทุกอย่างครับ แต่อย่าเอาโปรแกรมโกงมาเล่นนะครับ โปรแกรมช่วยเล่นอ่ะ เดี๋ยวไม่แน่นะครับ ถ้ามีโปรแกรมโกงเยอะๆนี้ พี่จะให้ใส่ตะอาโลกนะครับ แต่พี่ไม่อยากทำนะครับ คนเล่นน้อยเล่นเยอะพี่ไม่สนนะครับ คนดูน้อยคนดูห้าหกคนพี่ก็จะแจกครับ อย่าให้พี่ทำเลย ถ้าใครไม่ใส่อโลกมาพี่เตะออกหมดนะครับ <laughs> แต่พี่ไม่อยากทำนะครับ คนดูห้าคนสิบคนพี่ก็จะแจกครับ <laughs> ถ้าใส่อโลกมามันก็จะสบายใจครับ เพราะว่าน้องก็ต้องลงทุนใช่ไหมซื้ออโลกอ่ะ อ่า ก็คือคนที่ใช้โปรแกรมโกงนะครับ เขาไม่ยอมซื้อนะครับ เขาจะเล่นแบบฟรีนะครับ เออแล้วก็มาป่วนๆนะครับ แต่ถ้าพี่ให้ใส่อโลกมานี่คือ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม กันได้เลยถ้าใส่อโลกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไม่แน่นะครับ วันข้างหน้าพี่อาจจะทำนะครับ อ๋อ พี่อยู่แคลนอะไรครับ อ๋อ อยู่แคลนของพี่เองครับผม อ่า แคลนที่เพิ่งสร้างใหม่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่า ตอนนี้กำลังบวกกันยูก็อตนะครับ ยูก็อต บวกกับใครเอ่ย อ้าว อ้าว คิริโตะครับ ตอนนี้เหลือคิริโตะ โอ้ จัดไปแปดคิวครับ คิริโตะกับน้องภูมินะครับ นี่สองคนนี้ เคยได้รางวัลจากช่องพี่ไปแล้วนะครับ นี่ น้องภูมิก็เคยครับ ผมไม่มีหรอครับอ่า เนี่ยแหละครับ บางทีน้องๆหลายคนนะครับอ่า เล่นด้วยความแบบตั้งใจอ่ะอืมมันมีแบบเออแบบน้องๆเขาไม่อยากจะซื้ออโลกเขาอยากเล่นแบบ สายฟรีอย่างเงี้ยครับ พี่ก็เห็นใจนะครับ แต่บางทีแบบน้องๆที่เขาใช้โปรแกรมอ้าวโปรแกรมช่วยเล่น โอเค กลายเป็นคิริโตะนะครับ ได้ที่หนึ่งครับ คิริโตะน่าจะสามคิวพอดีมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสามคิว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคิริโตะเก้าคิวครับ อืมคิริโตะเก้าคิว ตามเกณฑ์นะครับคิริโตะ ชอบช่องพี่มากขอบคุณครับ แล้วคนที่โปรซูเอล็อกได้ครับ ได้ครับ ถ้าเขายอมลงทุนนะครับ ก็ให้เล่นครับ แต่ยังไงก็โดนแบนครับ ก็เสียตังค์ฟรีครับผม พี่ว่าเขาไม่กล้าหรอก เออ ไหนๆจะต้องไปซื้อโปรแกรมโกงอีก โปรแกรมโกงไม่ได้ถูกนะครับ ไม่ได้ถูก เออ แล้วก็น้องต้องมาซื้ออโลกอีก <laughs> คิริโตะนะครับมาเดี๋ยวพี่เชิญน้องเข้ามารับเพชรก่อนนะครับ อ๋อคิริโตะอยู่ในระยะนี่นี่นี่ไงครับ คิริโตะนี่ คิริโตะ
สวัสดีครับ
หวัดดีครับมาเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องคิริโตะก่อนนะครับ อย่างรวดเร็วนี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องคิริโตะก่อนนะครับ อย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะสร้างห้องต่อไปครับนี่คิริโตะชื่อถูกต้องครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับแจกเพชร อ่ารอสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่ โอเคเพชรไปแล้วนะครับผม
เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ
อ่าโอเคยินดีด้วยครับอ่าคิริโตะนี่ เดี๋ยวน้องเข้ามาเล่นได้